สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเจ้า ซี เอฟ หมูตุ๋น ซี เอฟ โมโห เอ้ย ซี เอฟ Moto เอ้ย ถูกแล้วนะครับ ก็จะมาแชร์การนะครับแก้ไขนะครับ อาการแฮนด์สะบัดเวลาขับด้วยความเร็วประมาณ สามสิบถึงหกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับขึ้นไปนะครับ หลายคนนะครับจะบอกว่าเฮ้ยโช้คหลังไม่ดีนะครับ เปลี่ยนโช้คสีหน้าจะไม่ลอย คือผมทำทุกอย่างครับ อันนี้ผมทำด้วยตัวเองเลย <laughs> นะครับ ผมใส่ปี๊บหลังขนาด ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ ใหญ่มากครับ ห้าสิบห้า ลิตร คือเต็มเต็มเลยครับ ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นสำหรับใส่ปี๊บข้าง คือถ้าเกิดว่าเปิดมาเนี่ยเกือบติดนะครับ ห่างประมาณไม่ถึงไม่ถึงสองเซนนะครับ ผมเปลี่ยนอย่างแรกนะครับ ผมเปลี่ยนผมติดกันสะบัดครับ ก็กันสะบัดชุดแรกนะครับ จะเป็นของ ตอนนี้ผมใส่อยู่ก็คือเนี่ยครับ ของจีนเลย ผมก็ยังใช้ของจีนอยู่เพราะว่าผมใช้ของอ่ามันชื่อว่าอะไรนะ เอส อาร์ ซี ป่ะ ไม่ใช่ ดี อาร์ ซี มันศรีราชานี่หว่า R R S C หรือว่า R อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันแพงราคาแปด แปดพันกว่า เก้าพันกว่าของ Hyper Hyper Pro ครับ ผมใช้ได้แปดร้อยโลรั่วครับ แล้วตอนนี้ผมไปเคลมก็ยังไม่ได้ของครับ เพราะว่าด้วยความที่ ทางร้านนะครับ จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ แต่ว่าต้องทำเรื่องเคลมไปก่อน ซึ่งใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนไม่แน่ใจว่านานแค่ไหนนะครับ ช่างแม่งนะครับ ก็การสะบัดติดไป ไม่หายครับ อาการแค่ช่วยให้หน้ามันสั่นน้อยลง แต่ เราปล่อยมือมาก็ยังส่ายเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ โช้คหลัง อ่ะ โช้คหลัง คือก่อนหน้าโช้คหลังเนี่ยผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยน อ่า ผมเปลี่ยนค่าลมยางใหม่แล้วนะครับ ผมเซ็ต โช้คหน้าโช้คหลังใหม่แล้วก็ยังไม่หายนะครับ ผมเลยเปลี่ยนโช้คหลังเป็นของ Öhlins นะครับ Öhlins อันนี้สเปคของ อ่า สเปคสวีเดนนะครับ คือตัวนี้ถ้าเกิดซื้อสเปคไทยอ่ะมันจะราคาประมาณหมื่นต้นๆนะครับ Öhlins ของตัว อี อาร์ หก เอ็น ตัวเก่านะครับ ตัวปีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งสี่นะครับ ตัวเก่า แต่พอผมใช้เนี่ยจะเป็นของ Öhlins ตัวหนึ่งสี่เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสเปคสวีเดนจะราคาประมาณหมื่นหกกว่าๆนะครับ ก็ได้โปรลดมาเหลือประมาณหมื่นสี่นะครับ ก็อันเนี้ยหนืดขึ้นดีขึ้นครับ นิ่มขึ้น เข้าโค้งได้หนึบขึ้นกว่าเดิม ไม่มีอาการโยนให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่าปรับ preload กับ rebound ได้เป๊ะมากนะครับ เวลาขนของขนอะไรก็ ค่อนข้างดีนะครับผม ผม test มาหมดแล้ว คือดีมาก คุ้มราคา โคตรคุ้มพวกนี้ดีกว่า โช้คเก่าเรามัน มันทำมาลดสเปคหลายๆอย่างครับ มันก็ไม่ค่อยโอเค แต่พอโช้คนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำมาคุ้มราคาจริงๆ หรือถ้าใครมีเงินอยากจะไปอีกนะครับ ผมแนะนำ วาย เอส ตัวท็อปนะครับ ตัว G Racing Top ของ Versys นะครับ ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนั้นจะราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับผม มีปรับทุกอย่างนะครับ ปรับแม่งทุกอย่าง ลุยเลยอะไรมีหมดนะครับผม แต่ข้อเสียของ วาย เอส คือ อ่า ราคาตามคุณภาพครับ พูดงี้ดีกว่า อ่าผมเปลี่ยนโช้คละอ่ะ แม่งก็ยังสั่นเหมือนเดิมครับหน้าก็ยังแบบมีอาการโช้คเหมือนเดิมเวลาที่เราขับ เสียสามสิบถึงเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบอ่ะประมาณเนี้ยถ้าเราปล่อยมือปุ๊บคือส่ายส่ายแบบส่ายแบบเจ้าเข้าอะครับผม เออ ผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลนะครับของรถนะครับว่าเอ้ย ทำยังไงดีให้หน้าหายสั่น มีอยู่กระทู้หนึ่งในพันทิปนะครับบอกว่าการหน้าสั่นนะครับอาจจะเป็นปัญหาของแผงคอนะครับ แผงคอเดิมโรงงานมาเนี่ยมันเป็นลูกปืนใช่ไหมครับลูกปืนแบบลูกลูกปลายเล็กๆเรียงกันนะครับ ซึ่งมันจะมีถ้วยของของอ่าเขาเรียกว่าไงนะลูกปืนคอเออลูกปืนคอเนี่ย มันจะมีถ้วยคุมอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีซีลคุมอีกรอบหนึ่ง คือตรงนี้นะครับตรงนี้บนและล่างนะครับบนและล่าง ถามว่า อ่ามันดีไหมผมบอกเลยว่าของเดิมไม่ดีครับไม่ดีอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะด้วยความที่ผมเล่น Versys X สามร้อยมาก่อนรถผมตอนนี้ไม่อยู่นี่แล้วนะครับอ่าก็เลยไม่ได้ให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะอ่านั่นแหละมัน ไม่ดีเลยเวลาลงหลุมนะครับเราจะรู้สึก นะครับรู้สึกได้เลยว่ามาหน้ามันจะโครงๆนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าลูกปืนเนี่ยถ้าเป็นลูกกลมๆครับมันจะมีอาการหมุนได้รอบทิศทางถูกไหมครับ แต่ผมไปศึกษามาเป็นของ taper ลูกปืน taper taper เทโปอะไรของเขาที่เขาเรียกกันนะนะผมก็เห็นมีหลายชื่อมากนะครับแต่ผมไปศึกษามานะครับ เปลี่ยนลูกปืนคอนะครับเป็นของ taper ลูกปืนคอ taper ทำงานยังไงลูกปืนคอ taper ถ้าใครเคยเห็น รถแมคโครนะครับรถแบ็คโฮแบ็คแบ็คโฮแบ็คโฮอะไรก็อะไรคือเรียกเนาะผมเรียกแบ็คโฮนะครับมันจะเป็นเหมือนตีนตะขาบแมคโคร เห็นใช่ไหมครับเวลาที่เรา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 แบบเคลื่อนที่ครับตีนตะขาบเคลื่อนที่อ่ะ มันจะมีลูกกลมๆอยู่ข้างล่างคอยที่จะประคองให้ ตีนตะขาบมันไม่ติดนะครับ คล้ายๆโซ่ หลักการทำงานคล้ายๆโซ่เลยนะครับเหมือนกัน โซ่มันจะหมุนได้แค่ บนกับล่างใช่ไหมครับจะไม่มีคอนไปซ้ายขวานะครับบนกับล่างเดียวคราวนี้ลูกปืนคอ taper หลักการเหมือนโซ่ก็คือมันจะมีแค่ บนกับล่างไม่คอนไม่ใช่ดิมันจะมีแค่ซ้ายขวาอย่างนี้ถ้ามันถ้ามันนอนนะนอนอย่างเงี้ยมันจะเป็นซ้ายขวาอย่างนี้มันจะไม่มีคอนบนล่างให้เห็นเลยคราวนี้ มันจะแน่นกว่าเดิมครับแน่นกว่าเดิมมากนะครับผมและด้วยความที่เป็นลูกปืน taper การที่มันจะแตกเนี่ยไม่มีทางแตกนะครับเพราะลูกปืนมันเป็นแบบกลม กลมแต่ยาว กลมแต่ยาวเหมือนเหมือนแหวนนะครับแต่มันยาวขึ้นมานะครับผม คราวนี้ โอกาสที่มันจะพังจะแตกจะยุบเนี่ยคือน้อยมากนะครับ แล้วซีลยาง มันจะใช้คนละแบบกับของเดิมนะครับของเดิมเป็นซีลยางที่แบบครอบลงไปใช่ไหมครับครอบลงไป คราวนี้ช่องว่างมันเยอะแต่ซีลยางของลูกปืน taper เนี่ยจะเป็นแบบเป็นแบบแบบซีลเล็กๆนะครับทำให้กันน้ำแล้วก็มีการลดสั่นสะเทือนออกมานิดนึงนะครับผมไม่ได้เยอะ ช่องว่างมันก็เลยจะน้อยกว่านะครับผม คราวนี้ผมเปลี่ยนลูกปืนคอ taper ไปแล้ว สิ่งที่มันดีขึ้นคือเกิดอะไรขึ้น ผมปล่อยมือได้ในความเร็ว สามสิบถึงหกสิบ นะครับ ปล่อยมือได้นะครับ แล้วก็เข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีการสะท้านขึ้นมาบนมือเท่าไหร่นะครับ น้อยลงน้อยลง แต่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาขับเร็วๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบอะไรขึ้นมานะครับ อ่าแรงสะท้านจากจากล้อเนี่ยขึ้นถึงมือจะเยอะขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าด้วยความที่มันไม่มีแบบมันไม่มีแรงเขาเรียกว่าไงนะไม่มีตัวกระจายแรงครับ แรงมันจะขึ้นมาให้หันตรงๆเลยนะครับ ก็เป็นข้อเสียตอนข้อหนึ่งนะครับผมแต่ว่า มันก็เป็นที่ความเร็วสูงครับผมความเร็วสูงไงเราต้องขับระวังอยู่แล้วเราคงไม่แบบว่าไปลูดหลุมตูมลุ่มใช่ไหมไม่มีทางเราคงจะแบบ เฮ้ยมองไกลๆอยู่แล้วเอ้ยว่ามันไม่มีอะไรข้างหน้านะเราคงจะขับด้วยความเร็วได้ แต่ถ้ากลางคืนก็ต้องลดความเร็วลงหน่อย ผมขับรถไม่เกินร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะครับผม ก็พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ก็ดีขึ้นครับ เปลี่ยนทั้งบนและล่างนะครับผมใช้ของ อี อาร์ ได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูลูกปืนอันเก่านะว่ามันเป็นยังไงทำไมถึง ถึงควรเปลี่ยนนะครับ อันนี้ลูกปืนเก่านะครับ เห็นไหมมันเป็นลูกครับ มันเป็นลูกหมายความว่ามันจะต้องหมุนบนหมุนล่างได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าช่องว่างมันเยอะนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมมันมีถ้วยมีอะไรมา มันก็เลยไม่ดีนะครับ ไม่ดีจริงๆ โอเคครับสำหรับใครที่คิดว่าจะจบปัญหา หน้าลอยนะครับ หน้าลอยหน้าสะบัดนะครับปล่อยมือไม่ได้นะครับ ก็ลูกปืนคอจบจบสุดแล้วครับ โช้คกันสะบัดไว้ที่หลังครับ โคตรเปลืองตังค์เลยกันสะบัดผมรวมไป สองชุด ชุดแรกก็ของจีนใส่อยู่นี้ก็ยังใส่อยู่ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม แต่ไม่ได้ถอดแล้วเพราะว่าไม่จำเป็นนะครับ ยังไงความเร็วสูงเนี่ยผมลองปล่อยมือแล้วนะความเร็วสูงเนี่ย พอลงหลุมปุ๊บแบบมันจะมีอาการกึกกึกกึกใช่ไหมกึกกึกอย่างเงี้ย แล้ววันนี้คือแฮนด์ใช่ไหมมันจะมีอาการแบบอย่างเงี้ยนิดนึงแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมตรงเหมือนเดิม เพราะว่าลูกปืนคอเนี่ยเป็นตัวจัดให้มันตรงนะครับไม่ใช่แผงไม่ใช่ตัวกันสะบัดจัดให้ตรงกันสะบัดช่วยให้แค่มันหนืดขึ้นเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในความเร็วสูงแค่นั้นเอง แต่ลูกปืนคอเนี่ยเป็นตัวจัดให้มันมาตรงตรงกลางนะครับให้มันจุดจุดศูนย์กลาง ลูกปืนคอ สองพันห้าร้อย กันสะบัดมันโดนไปสองชุดนะครับหมื่นกว่า ลูกปืนคอจบสุด <laughs> ไม่รู้จะเสียตังค์ซื้อทำไมนะครับแล้วก็โช้คหลัง ถ้าคุณขับคนเดียวนะครับโช้คหลังนะครับ ถ้าคุณขับคนเดียว คุณไม่ต้องไปซื้อครับโคตรเปลืองตังค์เลยนะครับคนเดียวนะผมแนะนำคนเดียวโช้คเดิมดีสุดนะครับเพราะอะไร เพราะโช้คเดิมนะครับผมถ้าเราปรับ preload ให้มันสูง พอดีเรานะครับพอดีนั่งแล้วของนะครับผมมันจะไม่มีอาการย้วยให้เห็นเลย นะครับ โช้คเดิมนะครับ จะช่วยเรื่องนี้ได้ ดีกว่านะครับถ้านั่งคนเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนซ้อนเมื่อไหร่ ไม่พอครับผมปรับทุกอย่างปรับมาหมดแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าไม่พอ ด้วยความที่โช้คเดิมเนี่ย แรงหนืดมันน้อยกว่านะครับ อันนี้มันจะแรงหนืดเยอะกว่านะครับแต่ว่าเยอะกว่าจริงแต่การซัดจะถี่กว่า ไม่รู้เป็นเพราะฟังก์ชันอะไรของโช้คนะครับแต่ดีกว่าเดิมเยอะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าขับคนเดียวไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าครับ เพราะยังไงขับคนเดียวก็พออยู่แล้วครับ เนาะโช้คเดิมทำให้มาดีมาก ดีโคตรๆ พูดง่ายๆก็คือเหมือน วาย เอส เอส อัปเกรดดีๆนี่เองนะครับ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนให้เสียเงินเปล่าๆ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรถผมที่ใช้มาผมใช้โช้คนี้ประมาณ สองพัน โลแล้วนะครับ การสะบัดประมาณ เจ็ดพัน โลนะครับ ของตัวนี้ เจ็ดพัน โลแล้ว ก็นับอันเก่าได้แปดร้อยโลเป็น เจ็ดพันแปดร้อย โลเนาะ การสะบัดจีนถามว่าดีไหมก็ใส่ได้ครับ แต่ว่าไม่แนะนำดีกว่า เพราะว่า ต้องมาคอยตรวจเช็คว่ามันมีอาการรั่วไหม มันมีการฝืด มีอาการอะไรไหมก็ต้องดูอีกรอบนึง แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าติดดีกว่า ไม่คุ้มครับ ติด ติดปุ๊บเนี่ย มันดีจริงที่ว่ามันช่วยเราประคองรถเวลาเราหน้าสะบัด แต่ สิ่งที่แก้จริงๆอ่ะคือแผงคอครับ ตัวชุดชุดลูกปืนคอนะครับ ก็ต้องแก้ที่ตรงนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าไปแก้ที่การสะบัด โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างข้างล่างได้เลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ